มันจบแล้ว มันน่าจะหมดหวังแล้ว คาดไม่ถึงว่าความพยายามของเราจะต้องมาถูกทำลายโดยอาจารย์ชู นี่มันคาดไม่ถึงจริงๆ
นั่นเพลงบ้าอะไรเนี่ย
นี่ หูฉันจะแตก
น้อย ชูยี่ นายประเมินตัวเองสูงไปนะ
ต่อไปคือไฮไลท์ ลองฟังเสียงดนตรีลึกลับของนิกายเสียงอมตะ
เสียงดนตรีลึกลับจำเป็นต้องก้าวข้ามตัวมันเอง นายท่าน ข้าจะจำท่านไว้
มันเยี่ยมมาก ฉันคิดถึงรักแรกตอนอนุบาล
อาจารย์คนนี้ช่างน่าทึ่ง ร้องเพราะกว่านักร้องอีก
เธอไม่เป็นไรนะ โปรดรอฉัน ฉันจะกลับไปในไม่ช้า อาจารย์ชูสุดยอด
อาจารย์ชูน่าทึ่งไปเลย
อาจารย์ชู ฉันอยากมีลูกกับคุณ ที่แท้ในใจของนาย มีใครในใจแล้วหรอ ฉันอิจฉาเธอจริงๆ ฉันไม่คาดเลย ว่านายยังไม่ลืมฉัน นายยังชอบฉันอยู่
ไม่ต้องพูดถึงทักษะการร้องเพลง แค่การแสดงความรู้สึกอย่างเดียว ฉันไม่เคยเห็นใครในวงการดนตรีทำได้อย่างเขาเลย นี่คืออัจฉริยะ
อาจารย์ฟาง คุณต้องการเซ็นสัญญากับเขาหรอ
ใช่ เขาคือชายที่สมบูรณ์แบบในตำแหน่งที่ฉันกำลังตามหาอยู่ แค่การร้องเพลงก็ใช้ได้แล้ว ไม่ขี้อวด ไม่จำเป็นต้องสนใจรูปร่างหน้าตามากนัก ไปกันเถอะ ไปเซ็นสัญญากับเขาตอนนี้ ฉันคิดว่าเขาจะมีความสุขมากที่ได้ทำงานกับฉัน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ